ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
ในฐานะที่ผมเป็นคนรักสุขภาพมากนะครับและผมก็ไม่สูบบุหรี่ด้วย ไม่ใช่เฉพาะห่วงใยท่านผู้ชมนะครับผมยังห่วงใยพืชด้วยครับเพราะว่างานวิจัยนี้ก็ค้นพบนะครับว่าการจุดบุหรี่และสูบบุหรี่ในที่ที่มีต้นไม้อยู่นั้นนะครับต้นไม้มันอาจจะไม่ได้ช่วยดูดควันพิษซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า ควันบุหรี่อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้อะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับต้นไม้ไม่ได้ช่วยท่านนะครับ <laughs> มันจะตายเอานะครับเรื่องนี้ เป็นเพราะอะไรไปดูเลย
Did you know คุณรู้
อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า ควันบุหรี่เนี่ยก่อให้เกิดผลเสียต่อทั้งผู้สูบเองรวมไปถึงคนรอบข้าง และไม่เว้นแต่พืชด้วยครับ เช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์อื่นๆพืชก็ต้องการสารอาหารที่เพียงพอเพื่อที่จะนำมาใช้ในการเจริญเติบโต เพราะหากขาดสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว พืชก็จะไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการทางเคมีที่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดและเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ในบุหรี่หนึ่งมวนเมื่อเกิดการเผาไหม้จะทำให้เกิดสารเคมีกว่า 4,000 ชนิด รวมถึงสารหนูบิวเทนและฟอร์มาลดีไฮด์ เมื่อเราสูบบุหรี่ควันพิษจำนวนหนึ่งจะกระจายไปในสิ่งแวดล้อมโดยรอบ เคลือบติดผนังกำแพงรวมถึงพืชและต้นไม้ต่างๆ ซึ่งควันเหล่านี้ก็จะขัดขวางการเจริญเติบโตของพืชได้ครับผลกระทบอย่างแรกคือสารเคมีในควันบุหรี่จะไปทำลายเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งช่วยผลิตเอนไซม์และฮอร์โมนบางอย่างที่ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งหากจำนวนของเอนไซม์และฮอร์โมนที่เชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้ลดลงมากเข้า ต้นไม้ก็อาจจะไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ เหมือนกับที่เราขาดวิตามินนั่นเองนอกจากนี้ควันบุหรี่ยังส่งผลต่อการหายใจและการสังเคราะห์แสงของพืชด้วยเพราะพืชจะมีรูเล็กๆหรือช่องเปิดอยู่บริเวณผิวใต้ใบที่เรียกว่าปากใบ ซึ่งจะมีหน้าที่เป็นทางเข้าออกของน้ำและอากาศ ถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบทางเดินหายใจของพืชครับหากพืชได้รับควันบุหรี่เป็นเวลานานควันบุหรี่เหล่านี้ก็จะไปเกาะตัวเป็นชั้นบางๆ ปกคลุมอยู่ที่พื้นผิวของพืชซึ่งเปรียบเทียบไปก็เหมือนกับควันที่ไปปิดจมูกหรือปิดปากไม่ให้พืชหายใจได้สะดวกทำให้การเจริญเติบโตของพืชช้าลงนั่นเองและจากการทดลองและเฝ้าสังเกตพบว่าใบของพืชที่ได้รับควันบุหรี่ในระยะยาวพืชจะมีใบน้อยลงมีลักษณะแคระแกรน และมีใบที่กลายพันธุ์ ใบจะเริ่มเหี่ยวและเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจทำให้ต้นไม้ตายได้ในที่สุดนะครับ มีเห็นนักต่อนนักแล้วนะครับ มีควันมีฝุ่นละอองเกาะอยู่เต็ม พืชเจริญเติบโตไม่ได้ แล้วก็ตายในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราทุกคนต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมครับ นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับ นี่กะจะไม่ดูแล้วนะครับว่า YouTube อะไรนะ Facebook อีเมลมีจดหมายมา ย้ำอีกครั้งนะครับ กรุณาอย่าสูบบุหรี่เลยครับ ไม่ดีต่อสุขภาพ และคนรอบข้าง และเพิ่มไปด้วยต้นไม้ครับ สวัสดีครับ
Did you know?